ยอร่อย้
อะไรเอ ยแม่ต้มไข่ได้สวยมากใช่ไหมวันนี้
ตับ
หนูชอบงี้ใช่ไหมเอาช้อนตักเลยปีน อร่อยไหมเปล่า โอ้แช่บ่ ฮะ เอาตักเอาหน่อยตักเอา ตักเอา
ทุกคนมันนี่ดูนี่
เดี๋ยวรอ
ดูนะ
เปล่ากินกัน
แม่หนูจะตักไข่แดงแล้วดู ไม่เอา
อ่ะ เปล่าเป็นคนชอบไข่ยางมะตูม แต่ว่าวันนี้มันก็จะไม่ตูมเท่าไหร่ ปิ่นชอบแม่พูดผิดโอ้โหอร่อยเปล่าล่ะคะ
อร่อย
เปล่าชอบไหม
อร่อยมาก
ชอบอ่ะเอาตักกินตัก ตักเลย
ฟองที่สองแล้วนะ
เฮียเด้อเฮียเด้อแม่โอ้อ้ำเลย
โอ๊ย
เปล่าก็กินไข่ค่ะ แซ่บไหมคะ
อืม
คนจะโตก็ต้องกินไข่นี่แหละลูก กินลงไปกินลงไป โอ้
ไม่ไหวแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมมาก แซ่บบ่เปล่าแซ่บบ่
ไม่ใส่ช้อนแม่